สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้บ่าวอ้ำจะพาพี่น้องมาหยามจันทร์ด้วยพี่น้องเด้อเห็นจันลัน เห็นจันลันพี่น้อง เมื่อวานก็ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง แต่ว่าบริทายพี่น้องเบิ่ง มาเมื่อนี้มาลุ้นน้ำกันเบิ่งพี่น้องที่เป็นจังได โอ้ ที่เงียบ กิบดิน บ่มีโตบ่ บ่มีโตแล้วพี่น้อง มันคือลันเนาะ นะกินเบาๆแล้ว เงียบๆนั่นนี่ มันไม่ได้งูซะบ่ โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง คอใหญ่ คอใหญ่อึ๊บ โอ้ไปแล้ว คอใหญ่ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง สวัสดีมือที่สองครับพี่น้อง หมู่บ้านมายามจันทร์ ก็ได้ปลาข้อนปลาข้อน้อยพี่น้องทิศปลาข้อน้อย มามือนี่ลั่นอีกแล้วพี่น้องลั่นอีกแล้ว ลั่นอีกแล้วพี่น้อง เอามันลุ้นน้ำกันเบิ้งว่าจะได้ปลาปลา ข้อน้อยหรือปลาข้อใหญ่ เอาเอาขึ้นมาเบิ้ง อ๋อ ตัดลุ้นน้ำกันเลยพี่น้องเด้อ ตัดลุ้นเบิ้งลุ้นเบิ้ง อืม ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก อันนี้พันกันได้ ปลาดุก เนี่ยเนี่ยอยู่พี่น้อง โอ้ ปลาดุก หาแนวใส่กันพี่น้องแนวใส่บ่มีบาด เบิ่งพี่น้องปลาดุกนาด้วยพี่น้องนี่ พอดีลาบพี่น้องเอาเอาจะไปทางนั้นจะเราจะลงน้องสายอีก ไปทางพุ่นเออ ไปทางพุ่นละเออ ฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผมขออนุญาตเก็บปลากันด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปลาดุกเดี๋ยวปลาดุก